สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงบุคคลผู้เป็นต้นแบบของเคานต์แดร็กคูล่าและเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของโรมาเนีย วลาดที่ 3 เป็น Servant Class Lancer ของดานิกเพสโตน ยุคมิลเลเนีย master ฝ่ายดำในมหาสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ Fate Apocrypha ประวัติโดยย่อ ตัวตน วลาดที่ 3 หรือวลาดจอมเสียบ คือวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวาลาเคีย ความสำเร็จในสงครามกับพวกเติร์กทำให้เขาเป็นที่รู้จักอย่างน่ากลัวในฐานะวลาดจอมเสียบ เนื่องจากตำนานที่เกี่ยวข้องกับเขา เขาจึงมีอีกชื่อหนึ่งที่แพร่หลายไปทั่วโลกคือ The Little Dragon หรือที่รู้จักกันดีในชื่อแวมไพร์เคานต์แดร็กคูล่า แม้ประเทศที่เขาปกครองจะมีขนาดเล็ก แต่เขาซึ่งเป็นวีรบุรุษผู้ขึ้นครองบัลลังก์ก็พยายามต้านทานการลุกรานของจักรวรรดิออตโตมันที่บุกเข้ามาเหยียบย่ำประเทศของเขา แม้ว่าเขาจะเป็นต้นแบบของแดร็กคูล่าแต่แท้จริงแล้วเขาไม่ใช่แวมไพร์แต่เป็นวีรบุรุษผู้อุทิศตนและเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ บ้านเกิดของวลาดคืออาณาเขตของวาลาเคีย เป็นประเทศเล็กๆ ที่ติดอยู่ระหว่างประเทศขนาดใหญ่คือตุรกีและฮังการี เขามีชีวิตที่น่าเศร้า พ่อของเขาวลาดที่2ดากูถูกสังหาร และเมอร์เซีย พี่ชายของเขาถูกฝังทั้งเป็นโดยโบยา ต่อมาเมื่อวลาดโตขึ้นเขาก็ต้องทำสงครามกับลาดู the Handsome น้องชายแท้ๆของเขา ซึ่งนับเป็นศึกสุดท้ายของเขาในชีวิต ด้านทัศนคติวลาดเป็นคนที่รักชาติ และเขาทำหน้าที่ในการรักษาอธิปไตยอย่างสุดตัว พร้อมกับคงอำนาจของเขาเอาไว้ เขาพร้อมที่จะกวาดล้างทุกคนที่ขัดขวางผลประโยชน์ของเขา แม้ว่าเขาจะมีความยุติธรรมที่ชัดเจน แต่เขาก็ยังใช้วิธีการที่โหดเหี้ยมในการประหารชีวิตประชากรในประเทศของเขาไปประมาณ1ใน 5 การทำสงครามกับตุรกีของวลาดเป็นการสู้รบที่สิ้นหวังและโหดร้าย เขามักจะใช้ไม้แหลมเสียบที่ทวารของศัตรูเพื่อเป็นการทรมาน หลายครั้งที่วลาดทิ้งศัตรูไว้ให้ตายบนภูเขาที่เป็นที่ที่เขาเสียบเหล่าศัตรูเอาไว้ วลาดถูกจับโดยกษัตริย์แมทเทียสแห่งฮังการีในปีคศ 1462 โดยแมทเทียสอ้างว่าเขาเป็นพันธมิตรกับพวกเติร์ก หลังจากนั้นวลาดถูกคุมขังเป็นเวลา 12 ปีในคุก ความสำเร็จของเขาในการปกครองประเทศของเขาในช่วงเวลานั้นกลายเป็นมลทิน และสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือตำนานของเขาในฐานะอสูรกระหายเลือดที่น่าขายหน้า เขาหันหลังให้กับคริสตจักรออร์โธดอกซ์ในปีคศ 1476 และเปลี่ยนประเทศของเขาให้เป็นนิกายโรมันคาทอลิกในปีเดียวกันนั้น เขาเสียชีวิตในการต่อสู้กับกองทัพตุรกีและลาดูน้องชายของเขาในวัย 45 ปี รูปร่างแลนเซอร์แต่งกายในสไตล์ราชวงศ์โดยชุดมีลักษณะเป็นสีดำดุจเงาในตอนกลางคืน ตรงกันข้ามกับใบหน้าสีซีดและผมยาวสีขาวราวกับผ้าไหม การปรากฏตัวของเขาสามารถทำให้ผู้อัญเชิญตัวสั่นไม่หยุดไม่ว่าจะมองไปทางใด นั่นเป็นเพราะความสิ้นหวังเมื่อได้เห็นรูปลักษณ์อันทรงอำนาจและน่ากลัวของเขา ร่างนี้เป็นแง่มุมของวลาดที่ 3 ในฐานะราชา ในขณะที่ร่างแลนเซอร์ใน Fate Go เป็นแง่มุมของเขาในฐานะนักรบบุคลิกภาพแม้ว่าจะมีกลิ่นอายของอันตรายในตัวเขา แต่จริงๆแล้วเขามีบุคลิกที่สุภาพและมีน้ำใจ แต่ความคิดเห็นและกิริยาท่าทางของเขาทำให้รู้สึกว่าเขาเป็นคนจิตวิปริตที่พร้อมจะแหกธรรมเนียมปฏิบัติของสังคม ธรรมชาติของเขาเป็นคนที่ดื้อรั้นทำให้ดานิกกังวล แต่ก็เชื่อว่าพวกเขาจะทำงานร่วมกันได้ดี เนื่องจากมีเป้าหมายเดียวกัน เขาไม่พอใจกับตำนานของเคานต์แดคูล่าที่ทำให้ชื่อเสียงของเขาแปดเปื้อน ดังนั้นเขาจึงปรารถนาที่จะคืนเกียรติให้กับชื่อของเขา เขาไม่ปฏิเสธถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเส้นทางที่เขาเลือกเดินในชีวิตของเขา ซึ่งรวมถึงการทำสงครามกับพวกเติร์กและการคุมขังของเขา แต่เขาไม่สามารถยกโทษให้กับชื่อของเขาที่ถูกทำให้แปดเปื้อนด้วยตำนานที่น่าอับอายของปีศาจกระหายเลือด ซึ่งเป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นมาเพื่อเสียดสีและใส่ร้ายตัวตนของเขา แม้จะเป็น Servant แต่เขาก็เป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพของฝ่ายดำ เขานั่งบนบัลลังก์ในฐานะราชา โดยมีดานิกคอยอยู่เคียงข้างเขา เขาสังเกตเห็นว่าแม้ว่าดานิกจะเรียกเขาว่าลอร์ด แต่วาลาสก็จะเรียกดานิกว่า master และกล่าวว่าเขาเป็นเพียง Servant เท่านั้น วาลาสประณามดานิกสำหรับการเยินยอที่มากเกินไป โดยระบุว่ามันทำให้ดานิกขาดความเป็นผู้นำ วาลาสถือได้ว่าเป็น Servant ที่เป็นผู้นำของฝ่ายดำในสนามรบ และ Servant 6ตนก็อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขา เขาสังเกตว่าซิกฟรีดเป็นนักรบที่สง่างามที่สุดและโกเลมของ caster ฝ่ายดำเป็นกองกำลังสงครามที่หาที่เปรียบไม่ได้ เขาคิดย้อนกลับไปในสมัยที่เขายังมีชีวิตว่าหากเขามีวีรชนเหล่านี้อยู่เคียงข้างเขา ย่อมไม่ถูกขังไว้ในคุกเป็นเวลา 12 ปี ความสามารถวาระที่ 3 ขึ้นชื่อว่าเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่ต่อสู้กับการลุกรานของออตโตมันเติร์กโดยใช้ยุทธวิธีกองโจรและมีชื่อเสียงในการเป็นต้นแบบของเคานต์เดคูล่าภายในโรมาเนียแง่มุมที่กล้าหาญของเขาได้รับการยกย่องไม่มีวิญญาณวีรชนตนใดที่มีชื่อเสียงในโรมาเนียมากไปกว่าวาลาสอีกแล้ว และเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทรานซิลเวเนียตราบใดที่เขาอยู่ในอาณาเขตของเขาในโรมาเนียค่าพารามิเตอร์ทั้งหมดของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากและ Noble Phantasm ของเขาจะสามารถใช้งานได้ตราบเท่าที่เขาอยู่ในโรมาเนีย เขาอาจจะมีชื่อเสียงมากที่สุดเทียบเท่ากับเฮอร์คิวลิสในกรีซหรือกษัตริย์อาเธอร์ในอังกฤษรูปแบบปัจจุบันของเขาใกล้เคียงกับจุดสูงสุดในชีวิตมาก เขาเป็นไพ่ตายที่แข็งแกร่งที่สุดของฝ่ายดำระหว่าง Great Holy Grail War พารามิเตอร์ของเขายอดเยี่ยมและอยู่เหนือ Servant อื่นๆ ส่วนใหญ่ในฝ่ายดำไคลิซิซิโกกล่าวว่าวาลัสเป็น Lancer ที่สามารถเอาชนะทุก Servant ได้ ชิโร่โคโตมิเนะยืนยันว่ากันนะและอาคิลิสมีความแข็งแกร่งที่จำเป็นในการต่อสู้กับวาลัสซึ่งโชคดีที่ฝ่ายแดงอัญเชิญมาได้สำเร็จวาลัสที่ 3 สามารถหลบหลีกบล็อกและปัดลูกธนูจำนวนนับไม่ถ้วนที่ยิงโดยพลูบัสคาทัสโตฟีของอาตาลันตาได้โดยไม่ยากเย็นแต่หากวาลาสออกจากประเทศโรมาเนียไปภายนอก ซึ่งเขาเป็นที่รู้จักจากตำนานแดคิวล่าเป็นส่วนใหญ่ ชื่อเสียงของเขาไม่ได้ให้พลังใดๆแก่เขาเลย ในทางกลับกัน มันจะขัดขวางความสามารถของเขาในการแสดงพารามิเตอร์ดั้งเดิมของเขาดังที่เห็นเมื่อเขาเข้าไปในสวนลอยฟ้าแห่งบาบิโลน ที่ซึ่งชื่อเสียงของ Servant คนอื่นๆทั้งหมดยกเว้นเซมิรามิสจะไม่แสดงผล พลังของเขาลดลงเหลือ 6 ส่วนใน 10 ส่วน ก่อนหน้านี้เขาสามารถต่อสู้กับกันนะได้อย่างสูสี แต่ตอนนี้สภาพของเขาด้อยกว่าตอนนั้นมาก แม้จะไม่ได้ปิดบังร่างกายด้วยเปลวเพลิงกันนะก็สามารถปัดหอกแหลมทั้งหมดที่วาลาสสร้างขึ้นด้วยหอกและชุดเกราะของเขาได้อย่างง่ายดายวาลาสสามารถเรียกเป็น Berserker ได้ในกรณีนี้อาจเป็นเพราะผลของ Mad Enchantment ซึ่งเขาสามารถยอมรับมันได้ง่ายกว่าการเป็นแวมไพร์เขาจะต่อสู้แบบสัตว์ประหลาดแทนที่จะเป็นราชา ความสามารถเฉพาะคลาส Magic Resistance ระดับ B เวทที่มีคำร่ายต่ำกว่า 3 บทจะไร้ผล และเป็นการยากที่จะได้รับอันตรายจากเวทมนต์ที่ใหญ่กว่า หรือคาถาพิธีกรรมความสามารถเฉพาะตัว Demonic Defender of the State ระดับ EX ความสามารถของ Servant ในการทำเครื่องหมายพื้นที่เป็นเขตปกครองส่วนตัวของเขา โดยการรักษา ley line โดยรอบก่อนการสู้รบ อนุญาตให้เสริมความสามารถในการต่อสู้ของเขาเมื่อต่อสู้ เขาสามารถเปลี่ยนทีฟัสและพื้นที่โดยรอบให้เป็นดินแดนที่เขาปกครองเป็นลอร์ดในช่วง 2 เดือน ภายในพื้นที่นี้วลาที่ 3 ได้รับโบนัสการต่อสู้ที่เทียบได้กับระดับ A ของ Berserker ในการเพิ่มประสิทธิภาพอย่างบ้าคลั่ง สิ่งนี้ทำให้วลาที่ 3 สามารถแสดงความได้เปรียบในระดับหนึ่ง แม้กระทั่งกับ Heroic Spirit อันดับต้นๆ เช่นอาคิลิสผู้มีชื่อเสียงระดับโลก Crazy Bay เป็น Noble Phantasm ที่ใช้งานได้เฉพาะเมื่อใช้ทักษะนี้ สมบัติวีรชนที่ครอบครอง
血に濡れた我が人生をここに捧げようぞ。風来るべい。
Crazy Bay Bloodstained King Demon ประเภทต่อต้านบุคคลระดับ 4 คือ Noble Phantasm ของวลาที่ 3 Noble Phantasm ที่มาจากตำนานเกี่ยวกับทหารที่ถูกเสียบไว้ ซึ่งแสดงต่อเมเมตที่ 2 เป็นการประกาศชัยชนะของวลาจอมเสียบในระหว่างรัชกาลของพระองค์ การลงโทษด้วยการแทงสำหรับมวลชนทั่วไปไม่ใช่การลงโทษที่ผิดปกติในเขตเมดิเตอร์เรเนียนตอนเหนือ ซึ่งรวมถึงคาบสมุทรบอลข่านในโอกาสที่วลาขึ้นครองบัลลังก์เป็นครั้งที่ 2 ในฐานะลอร์ดแห่งวาลาเคีย เขารู้สึกขุ่นเคืองเมื่อได้เห็นขุนนางในประเทศของเขาทำการโกงและทุจริตในช่วงเวลานี้เองในรัชสมัยของพระองค์ในฐานะลอร์ดแห่งวาลาเคียวลาได้ก่อตั้งนโยบายในการลงโทษเหล่าขุนนางที่วลารู้สึกว่าบ่อนทำลายอาณาจักรของเขา และทำให้ประเทศของเขาไม่มั่นคงด้วยการทุจริตที่มากเกินไป เมื่อเห็นว่าเหล่าขุนนางเหล่านี้เป็นที่มาของความหายนะของประเทศ เขาได้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายที่ออกแบบมาเพื่อขจัดความตะกละของเหล่าขุนนาง คือการลงโทษโดยการแทงเหล่าขุนนางผู้โลภมากเหล่านี้ด้วยไม้แหลมและปักเอาไว้ให้ประชาชนเห็นต่อมาได้ใช้กฎหมายนี้กับประชาชนผู้ฉ้อโกงด้วย หลังจากนั้นการแทงกลายเป็นการแสดงผาดโผนที่เขาโปรดปรานและในปีคศ 1459 ก็มีการกระทำเช่นการแทงทูตของพวกเติร์กในขณะที่ทูตยังมีชีวิตอยู่ และปักไว้อย่างนั้นเป็นเวลาหลายวันก่อนที่ทูตจะยอมจำนนในที่สุดตามบันทึกที่รายงานไปยังวาติกันจำนวนมนุษย์ที่เขาเสียบในระหว่างการครองบัลลังก์ของเขามีถึง 100,000 คน ซึ่งไม่รวมถึงบุคคลจากประเทศศัตรูที่ถูกประหารชีวิตด้วย เขามี 3 ร่างที่แตกต่างกันได้แก่ Lancer of Fate Extra วาระที่ 3 Apocrypha แห่ง Fate Apocrypha และ Berserker of Fate Grand Order ซึ่งแต่ละคนมี Classically Bay ในเวอร์ชั่นที่มีชื่อและเอฟเฟกต์ต่างกัน เจ้ากำลังพูดอะไร บอกแล้วไงว่าข้าจะไม่ใช้ Noble Phantasm ลืมไปแล้วเหรอ ข้าจะตายที่นี่ ข้ายอมสลายไปด้วยความเสียใจ นั่นเป็นชะตากรรมของผู้พ่ายแพ้ ดานิก ข้าจะไม่แม้แต่จะใช้สิ่งนั้นและกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าหดหู่ ไม่เคย ไม่เคย ข้าไม่ใช่ ข้าไม่ใช่แวมไพร์ ข้าไม่ใช่ Legend of Dracula The Succession of Blood ประเภทต่อต้านบุคคลวงเล็บตัวเอง ระดับ A บวก เป็นความสามารถตามตำนานของ Dracula ซึ่งได้รับโดยวาระที่ 3 ผ่านการบิดเบือนตำนานวีรบุรุษของเขา การใช้งานช่วยให้เขาเปลี่ยนมุมมองของเขาให้กลายเป็นแวมไพร์ดูดเลือดตามแบบตำนาน โดยเปลี่ยนเขาจากวิญญาณผู้กล้าให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดอย่างแท้จริงในฐานะที่เป็น Lancer ความเกลียดชังต่อตำนานทำให้เขาปฏิเสธที่จะใช้ Noble Phantasm แม้ว่าจะหมายถึงความตายของเขาก็ตาม ต้องใช้อาคมบัญชาในการบังคับเขาให้ใช้มัน และแลกกับชีวิตของ master ของเขา ดานิกบรรยายถึงวลาดในสถานะนี้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสมเพชด้วยความอับอาย เนื่องจากงานวรรณกรรมที่เป็นเรื่องเท็จ เมื่อถูกเรียกตัวเป็น berserker มันจะถูกเปิดใช้งานโดยค่าเริ่มต้น และเขากลายเป็นอวตารแห่งความหายนะที่ใช้พลังแวมไพร์ของเขาโดยปราศจากความเมตตา ดานิกอธิบายว่ามันเป็น Noble Phantasm ที่สังหารศัตรูได้อย่างแน่นอน ซึ่งเมื่อเปิดใช้งานแล้วมันจะช่วยเขาฉีกกันนะออกเป็นชิ้นๆ และฆ่า Heroic Spirit คนอื่นๆ ได้อย่างง่ายดายแดคิวล่าถึงแม้จะเป็นตำนานที่มีอายุแค่100 ปีในแง่ของแนวคิดเรื่องความลึกลับ แต่ก็แพร่กระจายออกไปจนกลายเป็นความหวาดกลัวที่ปกคลุมไปทั่วโลก เมื่อได้ยินคำว่าแวมไพร์ผู้คนมักนึกถึงแวมไพร์เดคิวล่าที่มีต้นแบบมาจากวาลาที่ 3 เป็นตำนานสมมุติของแวมไพร์ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกยกเว้นในโรมาเนีย เมื่อแปลงร่างทักษะปกติของเขาและ Noble Phantasm จะถูกผนึกทำให้หอกส่วนตัวของเขาหายไปราวกับผงธุลี เขาได้รับดวงตาสีแดงเลือดซึ่งแสดงความโหดร้ายอย่างมาก แต่สูญเสียรูปลักษณ์ของสติปัญญาตามปกติ เขาได้รับเขี้ยวและกรงเล็บเสื้อผ้าของชนชั้นสูงตามปกติของเขาฉีกขาด เนื้อและเลือดของเขากลายเป็นเงาที่มีมวลเพิ่มคุณสมบัติทั้งหมดของเขา มอบเสื้อคลุมสีดำที่ละลายในยามค่ำคืน เป็นความสามารถที่คล้ายกับคาซิกลี่เบย์ลักษณะคล้ายเข็มเพื่อแทงศัตรูของเขา ให้ความสามารถในการแปลงร่างเป็นหมอกและสัตว์ต่างๆ ให้ความสามารถในการเปลี่ยนคนอื่นๆ แม้แต่ servant ให้กลายเป็นสหายแวมไพร์ผ่านการดูดเลือด มอบคำสาปแห่งการฟื้นฟูและดวงตาลึกลับแห่งความลุ่มหลง แม้ว่ากระบวนการคิดของเขาจะอ่อนแอลง เทียบเท่ากับผลของ Mad Enchantment หากมองที่ความสามารถโดยรวมของเขา ความแข็งแกร่งของเขาในรูปแบบนี้มีมากกว่าวาระที่ 3 ในโรมาเนีย เขามีจุดอ่อนคือแสงแดดกลางวัน สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์และอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์เช่น Luminosité Éternelle ของ Ruler โจนออฟอาร์กุญแจสีดำที่ปกติจะสร้างความเสียหายเพียงเล็กน้อยต่อ servant ปกติ และพิธีล้างบาป ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาสามารถเอาชนะ servant คนอื่นๆ ได้อย่างง่ายดายในระดับที่น่าประหลาดใจ เขาสามารถขว้างเข็มพิษที่ผลิตจำนวนมากของเขาด้วยแรงที่มีความเร็วมากกว่าเสียง และความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาเทียบได้กับการ teleport ทำให้เขาสามารถเคลื่อนที่ไปรอบๆสนามรบได้อย่างรวดเร็วแม้จะต่อสู้กับ servant ระยะประชิด 3 คนและ golem 10 ตัว สมรรถภาพการฟื้นฟูร่างกายของเขาก็รวดเร็วราวกับไม่เคยถูกโจมตีทำให้เขาสามารถตอบโต้การโจมตีที่รุนแรงได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ปล่อยให้พวกเขาโจมตีและปล่อยให้การฟื้นฟูของเขาซ่อมแซมความเสียหายอย่างรวดเร็ว เขาสามารถฟื้นฟูตนเองพร้อมกับโจมตีต่อเนื่อง ภายในสถานะนี้การโจมตีทางกายภาพที่ปกติจะทำร้ายและฆ่า servant จะไม่ส่งผลกระทบกับเขาอีกต่อไป เขาสามารถใช้ความสามารถในการแปลงร่างเป็นสุนัขยักษ์เพื่อโจมตีศัตรูและหลบการโจมตีได้อย่างง่ายดายหรือสามารถแปลงเป็นค้างคาวเพื่อหลบ เขาสามารถลบล้างความเสียหายทางกายภาพทั้งหมดในขณะที่อยู่ในรูปแบบเหล่านี้ อย่างไรก็ตามการเล็งเป้าไปที่ค้างคาวด้วยเวทมนต์หรือใช้เปลวไฟก็ยังสามารถสร้างความเสียหายต่อเขาได้โจนออฟอาร์คอธิบายว่าเขาเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ แนวคิดของแวมไพร์คือสิ่งที่ผสมผสานเชื่อมโยงและหลอมรวมประวัติศาสตร์และตำนานเข้าด้วยกันใน Fate Grand Order จะถือเป็น skill ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ